สวัสดีครับอ่ะนี่คือเหรียญที่เราจะมาแลกวันนี้เราจะมาเล่นตู้คีบตุ๊กตากัน ซึ่งเราต้องมาแลกก่อน นี่เขาก็มีกฎกติกาเรียบร้อยเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาท ใช้ได้ โอเค อ่ะ เอา เอาคนละเท่าไหร่
คนละเหรียญ
เอาคนละเหรียญก่อน สิบบาท
ได้ได้ได้
เอาไหนสิบมาก่อนก็ได้ เออเกือบเลย นี่เราต้องมาแลกโทเค็นก่อนค่ะ นีม เยสอัจฉริยะ โอ้เยสกระเป๋าเหรียญมา ปิดปิดกระเป๋าเหรียญให้ด้วย ไป ไปแลกเหรียญ นี่เราไปเลือกตู้เล่นกันซึ่ง
ตู้นี้ต้องใช้เหรียญสิบ
ไหน
อันอันนี้ไม่นับ อันนี้ต้องใช้เหรียญ
เราจะเอาเอาที่เป็นตู้โทเค็นอะ
อุ้ยอยากได้อ่ะ
ตู้ตู้นี้ตู้แรกเลยเหรอ
มาลิ
มีตู้อื่นไหม นี่
หนูอยากได้ของ
มันมีตู้อื่นปะเฮ้ยมีมันมีข้างในอีกนะ มันมี อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาขายเหรอ แลกเหรียญห้าร้อยบาท ไม่ใช่ มีตู้ข้างในด้วย นี่ อ่ะ เราไปเอาตู้ที่นิมสนใจก่อน ตัวไหน สีเหลืองเหรอ อ่ะอันนี้ อ่ะ อะไรตู้ไหน สอง point เอาคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันได้ว่ะ
จะร้องไห้แล้ว
ฮะ
ตาเจ๊
ไปดูตู้อื่น นี่นิม
อุ้ย
น้องหมา เห็นน้องหมาปะ
คีบเองไหม
ไม่ ก็เล่นไม่เป็น อ่ะ คีบให้หน่อย แฉะ แปะ
เล็งก่อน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 
เนี่ย เอาตัวเนี้ย
มันจะคีบบนเราโอเค
คีบเราก็ผีและเฮ้ย
ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
มันไม่ถึงมันให้แค่นี้ ต้องเอาไอ้ตัวที่นอนตุดโด่งนี้แล้วล่ะเนี่ย มา มาคีบฉันซะดีๆ น้องบอก นี่ให้มันตรงนะ ตรงไหมเนี่ย องศาคณิตศาสตร์ต้องมาเฉียงเอาต้องเอาให้มันแบบ นี่มันติด เกือบได้
ฝีมือมีนะแต่มันร่วง
มันร่วงอะเสียดายอ่ะอยากได้ตู้เป็ดด้วยน่ะเห็นนะ
อืมไปเลือกเหรียญก่อน
เดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญก่อนเอาอีกเอาอีกแค่ สองเหรียญถึงเป้าวะ ปะ
เออพี่นาติดเงินหนูอยู่
ยี่สิบบาทแล้วเหรอ
เปล่าห้าสิบ หนูโอน wallet ผิดไปให้เขาแล้วเขาก็เอาไป เอาล่ะท่านหญิง
เฮ้ยนี่เหรียญก็หมดแล้วเอาเหรียญพี่นาวเหอะ
เอาเงินพี่นามา เอ้ย
<laughs> ผมเอาเงินพี่นาวเถอะ
เขาว่าไปฟิลแล้วเขาเคยจะให้เงินหนูแต่เขาไม่ได้เอาหนูไปด้วยเพราะฉะนั้นหนูจะใช้เงินยังไง
อืมนี่ไม่มีตังค์ว่ะ
เอาตังค์เขามาแล้วหนูจะรับผิดเอง มันไม่ผิดหรอก
ไหน
แต่ท่านหญิงบอกก็จะบอกท่านหญิงว่า
อ่ะสิบบาท อ่ะ
ไปเที่ยว
หยอดแล้วมันหยุดไม่ได้ จะไปเอาตัวไหน
เที่ยวเจ้าที่ไหน
มันจะมีตู้ข้างหน้าอีกอ่ะ ไม่น่ารักอ่ะ ตู้หมีด้วย
สปอนป๊อกเหรอ
ไม่เอาไปตู้เดิมไปตู้เดิมดีกว่า ไป เอากลับไปตู้เดิม
โอ้อีกแล้วอะ
อ่ะดิอันนี้ตังมึงอ่ะเอาเลย คีบเขี่ยมันได้ไหมแบบเอาวางตรงนั้นแล้วก็ปรึ๊ด
มันลงไปแล้วมันทำไม่ได้
เขี่ยมา
มันทำไม่ได้
ถ้ามันลงมาแล้วเหรอ
อืม โอ้ยสวดมนต์สวดมนต์
เอาเดี๋ยว รอบที่สองแล้วนะ มันไม่มีทางหล่นอ่ะ
ใช่
มันไม่มีทางหล่นอ่ะนี่ต้องคีบ
ขอใช้วิชามาร
อ่ะ ตรงไหมเนี่ย
มันมันอยู่ในตู้แม่
นี่ไงชุบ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 
เกี้ยวเกี้ยว
แปะ แปะ จิ้ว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 
มันไม่โดนฮูดอ่ะถ้ามันโดนฮูดมันก็ขึ้น
อดแล้วพอสามสิบบาท
กลับบ้านดีกว่า
ไปกลับบ้าน สรุปได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรเลยเสียตังค์ไปสามสิบบาท ไปกลับบ้านเถอะ
โอริโอ